วัสดีนะครับทุกคนวันนี้ผมก็กลับมาแล้วนะครับสำหรับเกม
อืม
Identity V นะครับ คลิปนี้อาจจะยาวกว่าปกตินิดหน่อยนะ ถ้าเทียบกับคลิปตอนประมาณนี้ช่วงนี้เนาะก็ เราจะมาพาไปดูนะครับ เพราะตอนนี้ rank ผมอะขึ้นจระเข้แล้วนะครับ rank Hunter เนาะก็ผมจะไปดูย้อนตอนที่ผมเล่นนะครับสองตานะครับ ตานี้เป็นตาที่แบบโคตรฟลุกอะคืองงมากว่าชนะได้ยังไงอะคืออันเนี้ยคือผมเล่นมาเนี่ยคือบางตาก็แพ้บางทีก็ชนะก็ปกติแต่ส่วนใหญ่แล้วแพ้ <laughs> โอ้ปิงเอ้ยแหลกเอ้ยอะไรเอ้ยโดนบูลลี่เอ้ยและเดี๋ยวเข้าเกมก่อนเข้าตานั้นก่อนนะและเดี๋ยวผมให้ดู perk ด้วยนะเดี๋ยวเข้าเกมมา ผมเกิดอยู่ตรงนี้นะครับ และตอนนั้นผมก็ยังไม่อยู่ต่อนะเพิ่งมา perk ผมก็ประมาณนั้นเลยนะครับ ผมออกโรงแล้ว ผมวิ่งไปตรงบ้านเล็กก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเท่าที่ผมคือผมเดินมั่วนั่นแหละเดินมั่วนะ คือจำจุดเกิดเซอร์ไม่ค่อยได้อะถ้าเกิดว่าไม่ได้แบบเล่นแบบนั้นบ่อยจริง มีการบอกผู้ล่าอยู่ใกล้ฉันแล้วนะครับ และเหมือนเขาจะข้ามมา แต่ผมตีไม่โดนนะ คืองงมากว่าทำไมตอนนั้นมันตีไม่โดนอ่ะวิ่งมาต่อนะครับ มาจุกตรงหน้าประตูตรงนี้ มีไม้อยู่ตรงนี้และมีทางกั้นโคตรยาวเลยนะ ผมก็ต้องงึกงึกงักงักกับเขาอยู่สักพักหนึ่งอ่ะก็บอกเลยนะ ดีเท่าว่าพลิกกลับมาได้อยู่นะ เพราะว่าคือลีโอเนี่ยความดีตรงหนึ่งที่ว่าคือมันโซนโหด แต่ว่ามันจะมีตัวที่มันสามารถโซนโหดกว่านี้ได้ไหมได้ แต่ลีโอมันเป็นแบบตัวเริ่มต้นอ่ะคือคนมันไม่มีตัวแจ็คเดอะริปเปอร์ก็เล่นแบบหมอกว่าวอ่ะ ผมก็เลยต้องเล่นลีโอจริงๆนะ และ blink ยัดเลยนะ
วิ่งมาเลย
เพราะว่า
โอเคมาตรงนี้
คือเดี๋ยวเขาส่งนกไงผมกลัวเขาส่งนก แล้วก็อันนี้เหมือนจะบีบมาแล้วนะ เฟียเหมือนจะวิ่งไปซากเรือนะ มาตรงนี้จะรอดหรือไม่นะครับ วิ่งมาตรงนี้อ้าวแล้วเหมือนเฟียจะส่งนกให้ตัวเองแต่ส่งผิดเนาะ เหมือนจะกดส่งผิดเนาะ จับนั่งเก้าอี้กันไปจับไปจับไว้นั่งตรงไหน เครื่องเสร็จไปแล้วสองเครื่องถือว่าถ่วงเวลาได้นานอยู่นะ ผมเอาตาแดงมานะ เพราะลีโอส่วนใหญ่เขาต้องเอาตาแดงมาอยู่แล้วอะถ้าไม่งั้นเล่นยากลีโออะลีโอมันเป็นตัว late game หน่อยนะ โอเคนะครับ แล้วเหมือนแพทริเซียจะเหมือนพยายามมาช่วยเนาะแต่ผมไม่เห็นแต่ผมเห็นนะ ผม mark ไว้อยู่ผมเอา perk มานะครับ Perk ที่มันสามารถมองเห็นเซอร์ตอนจับนั่งเก้าอี้ตอนที่ครบ4คนได้นะครับ perk นี้ผมแนะนำเลยว่าควรอัพ ผมไล่มานะครับเจอแพทริเซียอยู่ตรงนี้ พับไม้ไปไม่โดนเลยเขาข้ามมาแล้วเหมือนจะพยายามไปช่วยหรือเปล่าพังไม้กันไปและไล่มาตรงนี้นะครับ แล้วเหมือนแพทริเซียอ้าวแล้วเหมือนมีการขอบคุณกันนิดหน่อยนะ โดนตีไปและก็เหมือนหมอจะพยายามวิ่งไปช่วยนะ โอ้โหบอกเลยรอบนี้ผมสวยมากได้อีกคนนึงพอดีเลยมีการกดขอบคุณไปอีกหนึ่งครั้ง ผมพยายามเฝ้าแพทริเซียก่อนและก็มีคนไปนี่แล้วก็ตีเธอแล้วช็อกครับโอ้โห ขอบคุณไปอีกหนึ่งรอบ แล้วมาจับนั่งเก้าอี้นะครับหมอจะเป็นศพรายต่อไป ตอนนี้ป๊อกแป๊กต้องมาช่วยแล้วแต่ไม่มีไทยจะรอดหรือไม่หรือว่าจะยังไง ป๊อกแป๊กตอนนี้เขาอาจจะหวังรอดหนึ่งหรือว่าจะมาช่วยกันดีป๊อกแป๊กมันจะพยายามไปช่วยหรือเปล่านั่นไงไปช่วยกันละผมว้าไปหา หุ่นนะแล้วก็ผมไม่ไล่ป๊อกแป๊กนะเพราะว่าแพทริเซียกำลังจะไปช่วย ไล่กันมาวางลูกไฟเผื่อไปตีป๊อกแป๊กได้เอาแล้วตันมา และผมก็ฆ่าหมอได้จะมาวิ่งวนเหรอจะมาวิ่งวนเหรอเอาแล้วหมอเอ้ยไม่ใช่ดิแล้วแพทริเซียโดนล่างลาวาตีนะ ป๊อกแป๊กก็มาปั่นเครื่องตรงนี้กะว่าจะเอาเครื่องจุดแล้วก็ ออกไปหรือเปล่าหรือว่าเขาจะ มา99ไว้ก่อนแล้วก็ถ้าเพื่อนล้มก็จะไปช่วย บอกแป๊กเคาะไม้เท้าไปอีกหนึ่งทีเนาะ ลีโอกำลังจะจับนั่งเก้าอี้แล้ว แพทริเซียนั่งเก้าอี้ไปหมอกำลังจะตายว่าเขาจะไปช่วยไหมไม่น่านะเพราะว่าเขาอาจจะคิดว่าอยู่ใกล้กันผมไม่ได้เฝ้าเลยนะฝั่งนู้นน่ะ อ้าวแล้วหมอตายเนาะ ผมเปลี่ยนเป็น teleport ไปก่อนหน้านี้หรือว่าไม่นานนี้ ตอนที่ผมจับ ผู้อย่างรู้ได้คนแรกเนาะผมก็เปลี่ยนเป็น teleport เลย มาหูขึ้นเพราะว่าผมเห็นเครื่องสั่นแวบๆเนาะ ป๊อกแป๊กอยู่ตรงนี้ผมเห็นรูปไม้เท้าผมเห็นไม้เท้า เมื่อกี้บอกเลยนะผมไม่เห็นนะแต่ผมเห็นหัวไม้เท้าของป๊อกแป๊กนะก็เลยรู้ <laughs> ก็เลยเจอตีโดนอันเนี้ยตีไม่โดนอยู่แล้ว แต่เนี้ยง้างเผื่อโดน เพราะช็อตที่มันไม่ควรจะโดนมันก็ไม่โดนนะช็อตที่มันควรจะโดนโดน และมากันตรงนี้จับนั่งเก้าอี้และเซอร์ก็ยอมแพ้ไปเลยเนาะเก็บ4แบบสวยงามเนาะ รอบนี้บอกเลยนะว่าฟลุกกือ ฟลุกเน้นๆเลยอ่ะคือถ้าช็อตนั้นอ่ะผม warp กลับไปอ่ะแทนที่ผมจะได้หมอเนี่ย แต่ผมเบิ้ลหมอไม่ได้ก็คือตีช็อคสุดขีดไม่ได้นะ ผมอาจจะไม่ชนะได้นะอาจจะไม่เก็บ4เนาะ แล้วผมจะให้ไปดู map ล่าสุดเนาะเป็น map สวนสนุกธารแสงจันทร์นะ รอบนี้ผมเป็นรอบที่ผมขึ้นจระเข้ได้เนาะ ก็มาลุ้นกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น ดูซิว่า ผมเข้ามาเนาะ เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยวิ่งไปฝั่งนู้นก่อนเลยเพราะผมจำได้ตรงนี้มักจะมีเซอร์หนึ่งตัวซึ่งใช่จริงๆด้วยนะหมออยู่บนสะพาน ผมวิ่งมาแต่เหมือนว่าเขาก่อนหน้านี้เขาจะไม่ได้อยู่จอเนาะ และเหมือนคนนี้เขาจะเพิ่งกลับมาและดูถ้าเขาจะขึ้นไปบนสไลเดอร์เนาะ ผมก็พยายามขึ้นไปอยู่นะ แต่เขาไม่หลงกลเลยว่ะ ไม่โดนเนาะตีไม่โดน ลงมาแล้วพับไม้กันไป หมอพับไม้2แผ่นเลยแล้วผมจะใช้ล่างลาวาพังแผ่นไม้จะได้ไม่ต้องมาเล่นยากตอนท้ายเกมเนาะ จับนั่ง จับตอนนี้คือต้องให้ไอ้ร่างลาวาพังไม้ไปก่อนแล้วก็งึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงักอะไรอยู่เนี่ยงึกงึกงักงักอยู่เนี่ยแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ตีไม่โดนเนาะ บอกเลยนะอาจจะยาวๆเลยนะถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปอาจจะเสร็จประมาณ3เครื่องหรือ2เครื่องได้นะ ตีไม่โดนเนาะ คือช็อตเมื่อกี้ผมว่าควรโดนนะ อัพไม้กันไปและอันนี้เป็น perk ของผมเนาะ ผมเปลี่ยนจากการ stun R และ blink มาเลยนะคะเพราะว่าถ้าไม่งั้นอาจจะยาวกว่านี้นะถ้าเกิดว่าผมไม่จ่าย blink เนี่ย และเหมือนเขาจะขึ้นข้างบนอีกแล้วเป็นคนที่ใจเย็นมากๆเลยเนาะ ตีไม่โดนเนาะ แล้วผมจะกดร่างลาวาทำไมนะเมื่อกี้ความจริงแล้วช็อตเมื่อกี้ไม่ควรกดละร่างลาวาเพิ่มนะ ส่วนใหญ่แล้วผมกดให้กดเผื่อมันจะไปตีอะไร แค่นั้นเลย แต่ตีไม่โดนเนาะ คืองงว่าทำไมถึงตีไม่โดน และก็ลากลาวามามีหีบได้นะครับนี่แหละครับผมบอกแล้วนะกดได้กด นี่คือแต่แพทริซีไม่มี stun เนาะ เราสามารถดูบ้งได้นะครับบนหัวและตอนนี้เขาเพิ่งเก็บเกรดได้เนาะแต่ยังไงก็ไม่ทันละ ผมรอดักตีเธอแล้วช็อคตีไม่โดนแล้วก็ตีไปอีกหนึ่งทีโดนแพทริเซียเนาะ ผมกะว่าจะให้มันโดนตีเทอร์เลอร์ช็อคแต่ไม่โดนเนาะวางล่าลาวาไปแล้วตัดมาตรงนี้ ผมมาไล่กับหมอตรงนี้แล้วเนาะ เอาแล้วข้ามแผ่นไม้ไป เอาแล้วเหมือนล้างลาวาจะไม่ตี ตีโดนไปแล้วเนาะช็อตเมื่อกี้เขาตีแล้วแล้วตอนนี้เหมือนแพทริเซียเขาจะเหมือนจะพังหุ่นผมนะ แต่เขาไม่สนใจเพื่อนเลยมีบ้ง2ไม่ช่วยอะไรหรอกคะ แต่ใกล้จะมีบ้ง3แล้วนะถ้าไม่งั้นน่ะ แต่ผมไม่ได้เอากันสตันมาด้วยนี่แหละเพราะผมเห็นว่า มันมีแพทตัวเดียวอ่ะคือ คอนเซลเอากันสตันไปก็ได้นะแต่ ผมกลัวเล่นพลาดไงผมว่าโอ้คลั่งไปอ่ะอันนี้มันจะดู safe กว่านะในมุมมองผมแล้วผมก็ชาร์จตีมาจังหวะนี้โดนไปเนาะ อย่ามาพับไม้ใส่ฉันเลยฉันบอกเลยนะแกต้องพับก่อน <laughs> ถ้าเขาไม่พับเลยนะผมถ้าเกิดเขาพับเลยนะผมว่าอาจจะจุกได้นานกว่านี้อาจจะยับเลยก็ได้นะ คือผิดพลาดแค่อย่างเดียวเนี่ยอันเนี้ยคือผมรู้นะว่า ทนายอ่ะเขาว่าปั่นเครื่องนั้นอยู่เพราะว่ามัน mark ตรงนั้นน่ะ2รอบเลยนะรอบแรกผมจับนั่งเก้าอี้ตรงนี้ใช่ไหมแล้วมันก็ mark ทนายมันบอกว่ามันปั่นเครื่องนู้น teleport มาแล้ว tele ไปหาทนาย ทนายวิ่งกันมาและโดนตีไปอีก1 EA เหมือนจะวิ่งข้ามสะพานเข้าบ้านสองชั้นหรือเปล่าและผมไม่ยอมผมปาตุ๊กตุนไปและก็ว้าไปเพิ่มความเร็วในการวิ่งและก็เอา และก็มาตรงกันตรงนี้นะครับเอาแล้วเหมือนมีการเดินติดถ้าไม่เดินติดอาจจะจุกได้นานกว่านี้แต่เขาเหมือนเห็นผมใช้ลูกไฟเขาเลยไม่อ้าว โดนตีดักไม้ ก็ตุยไปดิ ตุยไปอีก1 EA จับนั่งเก้าอี้กันมานะและเหมือนว่าตัวล่างลาวาเหมือนจะมันจะไปไล่ coordinator นะ เอาแล้ว coordinator เหมือนจะต้องมาช่วยนะเพราะว่าแพทริเซียเจ็บอยู่ถ้าแพทริเซียจะมาช่วยมันก็ไม่ได้นะเพราะว่า เอาแพทริเซียนี่คือเครื่องจะเสร็จแล้วนะ ผมหลบไม่ทันนะผมกะว่าผมจะไปหลบหลังเก้าอี้อ่ะมันหลบได้นะเขาจริงว่าหลบลูกกระสุนโคอ่ะมันหลบได้นะแต่ต้องหามุมนิดหน่อยอ่ะหากำแพงหามุมอะไรที่มันแบบ แต่ตีไม่โดนนะรอบนี้ มากันตรงนี้และผมก็ตีโดนไปแรงเครื่องสุดท้ายนะครับ ดูเหมือนว่าเขาจะเอาทางด้านของไทยมานะ จับ นั่งก่อนแพทริเซียจุดไม่ทันเนาะเครื่องมันไม่ทันนะคะเพราะว่าเขาเพิ่งเตรียม ตอนนี้ coordinator เหมือนจะพยายามเตรียมช่วยแล้วเพราะว่าเครื่องเตรียมจุดแล้วผมตีโดนเก้าอี้เนาะแต่ผมเอาคลั่งมาเลยเช็ดเลือดไวกว่าปกติจุดเครื่องเลยนะ เพื่อที่จะจุกได้นานขึ้นและผมก็ตีโคออเลยนะเพราะว่าผมไม่สนและ คือเราอะไปตีเราไปนั่งตีทนายตอนนี้มันก็ไม่ทันแล้วเพราะว่าทนายวิ่งไปนู่นอะ แทนที่เราจะซ้ำอีกคนนึงให้ตายเพื่อเสมออะมันจะดีกว่านะเสมอดีกว่าแพ้นะ และณตอนนี้ผมวิ่งไปตรงนี้หูขึ้นอยู่แวบๆผมคิดว่าหูขึ้นคนเปิดประตูนะ วิ่งกันมาตรงนี้ เจอเป็นแพทริเซีย เอาแล้วเหมือนจะมีคนไปช่วยกัน แต่ผมว่าผมไล่แพทริเซียต่อดีกว่า มากันตรงนี้ tele กันไปเลยนะ แพทริเซียอยู่ตรงนี้จะโดนหรือไม่ ชาร์จตีไม่โดน ชาร์จตีไม่โดน บง และก็ขึ้นมากันตรงนี้นะครับ และเหมือนจะขึ้นรถไฟจะขึ้นทันหรือเปล่า อ้าว ขึ้นผิดตรง แต่ต่อเมื่อขึ้นผิดตรงก็น่าจะโดน terror อยู่ดีนะ มันต้องนั่งหน้าสุดเท่านั้นนะครับ ถึงมันจะstun ได้นะ เอ้ยไม่ใช่ดีถึงไปได้นะ มันต้องมีคนขับอ่ะ เออ นี่เป็น perk ของแพทริเซีย เอ้ยไม่ใช่ดิ ของแต่ละคนเลยนะ ก็มีเปิดอยู่แค่3คนเนาะ อีกคนนึงเหมือนเขาจะปิดไว้เนาะ และเหมือน2คนเขาจะโลภนะ เหมือนเขาจะพยายามมาช่วยเนาะ แต่ผมไม่ยอมนะ เพราะว่าผมต้องเอาเสมอให้ได้แหละ ถ้าเกิดว่าผม ไปนั่งไล่คนอื่นเนี่ยอาจจะแพ้ได้เลยเนาะ โอ้ย่องย่องกันมาแล้วผมได้ยินเสียงเปิดประตูอยู่แวบๆ จะไปไล่ไหมแล้วผมก็มีการเดินไปเนาะ เดินไปขู่ห้ามเปิดประตูเอาแล้วเปิดประตูเสร็จแล้วแล้วเขาก็มาช่วยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เอาละตอนนี้งานหยาบแล้วสำหรับลีโอลีโอจะตีโดนไหมชี้ชะตาโดนไปแล้วนะครับ ตอนนี้การันตีเลยว่าเราอาจจะชนะนะครับ เพราะว่าถ้าเราเก็บแพทริเซียคนนี้ได้ และเราอะไปเก็บธนาอีกคนอะเท่ากับเราชนะเลยนะ แต่ถ้าเราเก็บแค่แพทริเซียได้เราก็แค่เสมอนะ และเหมือนว่าธนาเขาจะย่องย่องยองยองนะ ผมคิดว่าตอนแรกผมคิดว่าเขาจะไปไอเนี่ย ไปเปิดประตูฝั่งนู้นเลยนะ ซึ่งผมยังไม่จ่าย tele นะ เพราะว่าผมว่าเออซ้ำแพทริเซียให้ตายดีกว่า ไปแล้วอะคือดี เออ ออกไป ออกไป เออ ออกไป ออกไปเนาะก็เสมอนะครับ แล้วผมก็ขึ้นจระเข้ได้ในที่สุดนะครับ เออโห คือโคตรลุ้นอะ คือแบบตัดสินใจพลาดนิดเดียวคือพลาดทั้งเกมเลยนะ ถ้าผมตอนนั้นนะผม tele ไปนี่คือแพ้เลยนะ <laughs> คิดว่าจะแพ้แล้ว ดีถ้าว่าเก็บคนแรกไวเนาะ และเดี๋ยวผมให้ดูแรงนะครับ เนี่ยครับจระเข้จริงๆนะ นี่ไงจระเข้จริงๆนะ เนี่ย ผมแรงจระเข้แล้ว และอาจจะต้องไต่ต่อไปเนาะ อาจจะขึ้นแรงสูงๆกว่านี้ได้นะในอนาคต ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ